สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตร ที่ใช้เครื่องตัดหญ้า rbc 411 นะครับ เครื่องสตาร์ทไม่ติด นะครับ สตาร์ทไม่ติด วันนี้จะพามาตรวจเช็คนะครับ เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ เป็นที่อะไรครับ เราจะพามาดูนะครับ เป็นรุ่น 411 นะครับ 2 จังหวะ rbc 411 ตัวนี้ลูกค้านำมาให้แก้ไขนะครับ เครื่องสตาร์ทไม่ติดนะครับ จะพามาดูว่ามันเป็นที่อะไรนะครับ ครับ ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็เช็คหัวเทียนนะครับ ถอดปลั๊กหัวเทียนออกครับ ถอดปลั๊กหัวเทียนออก ก็ หมุนหัวเทียนออกมานะครับ นี่นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปครับ สวมเข้าไปอย่างนี้ ครับ แล้วก็เราจะเอาหัวเทียนไปจี้ลงที่โครงครับ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายกล้องนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ นี่ เราก็จะเอาหัวเทียนเนี่ย จี้ลงให้โดน เสื้อสูบนะครับ แล้วมือก็จับไว้อย่างเงี้ย แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์แล้วเราก็ดึงครับ ดึงนะครับ ถ้ามีไฟออกที่ปลายเขี้ยวหัวเทียนนะครับ จะเป็นออกสี ฟ้าแดงๆนะครับก็คือไม่บอดนะครับ แต่ถ้ามันเต้นรอบนะครับ มันเต้นรอบบริเวณนี้นะครับ แสดงว่ามันบอดนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งสังเกตนะครับ หัวเทียนจะดำนะครับ จะเผาไหม้ไม่หมดนะครับ ถ้ามีไฟก็คือ ผ่านขั้นตอนนี้ไปนะครับ หัวเทียนไม่บอดนะครับ การเช็ค อันดับแรกนะครับ ก็ขันคืนเข้าไปนะครับ พอใส่ปลั๊กเข้าไปครับ ครับ พอใส่ปลั๊กหัวเทียนคืนเข้าไปแล้วนะครับ เดี๋ยวย้ายกล้องมาฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ ครับเปิดก๊อกน้ำมันดูนะครับ เปิดก๊อกน้ำมันนะครับ ดันลงไปนะครับ แล้วก็ คลายน็อตนะครับก้นคาบูตัวนี้ออกนะครับ เปิดออกนะครับ เปิดออก เนี่ยถ้ามีน้ำมันไหลอย่างนี้แสดงว่า รูทางเดินน้ำมัน ไม่ตันนะครับ มันจะมีตันอยู่2จุดนะครับลูกยาง ในก๊อกน้ำมันนี้บวมนะครับปิดรูแล้วก็ มีเศษ นะครับเศษ ฝุ่นเศษอะไรนะครับถ้าไปติดในกองน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะถอดให้ดูนะครับ ครับแล้วก็ขัน นะครับบางเครื่องก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมเบอร์4มิลนะครับบางเครื่องก็จะเป็น น็อตไขควงแฉกนะครับ แล้วก็ขันออกมา เนี่ยอย่างนี้ เอาไส้กรองออกมาครับ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ขันน็อต2ตัวนะครับ น็อตแฉก2ตัวครับ นี่ครับ อย่างนี้ แล้วเราก็จะถอดคาบูนะครับจะมีน็อตหกเหลี่ยมเบอร์4นะครับ4มิลนะครับ2ตัวนะครับ2ตัว ตัวนี้น้ำมันจะท่วมนะครับวิธีแก้ไขน้ำมันท่วมนะครับดูนะครับ อันนี้จะบอกเผื่อไว้นะครับถ้าเราตัดหญ้าอยู่แล้วเรา วางไว้น้ำมันมันท่วมนะครับนี่แบบนี้นะครับดูนะครับ เนี่ยฮะแบบนี้ เราเคาะก่อนนะครับ ให้ลูกลอยมันขยับนะครับนะหายนะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะครับแล้วก็เราจะสตาร์ทนะครับ ให้ปิดนะครับ ปิดก๊อกน้ำมันนะครับ แล้วไม่ต้องโช้คนะครับ แล้วก็ เปิดสวิตช์แล้วก็กำคันเร่งนะครับ นี่ฮะ คันเร่งตัวนี้นะครับ กำไม่สุดอย่างนี้นะครับ แล้วค่อยๆดึงสตาร์ทนะครับ จนกว่ามันจะติดนะครับมันจะค่อยๆติดนะครับ เพราะน้ำมันมันท่วมนะครับวิธีแก้น้ำมันท่วมจะแก้อย่างนี้นะครับ ใช้ ด้ามบล็อกอะไรก็ได้ไขควงอะไรอย่างเงี้ยกระแทก ให้ลูกลอยมันขยับนะครับ ลูกลอยมันจะค้างนะครับอันนี้คือวิธีแก้นะครับถ้าใช้งานไปนะครับ ไม่งั้นมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ อันนี้คือวิธีแก้นะครับเราต้องกำคันเร่งให้สุดนะครับเปิดคันเร่งให้สุดแล้วก็ปิดก๊อกน้ำมันไว้นะครับแล้วก็สตาร์ทนะครับ มันก็จะติดนะครับวิธีแก้น้ำมันท่วมนะครับ แล้วก็มาดูต่อไปครับ เราก็ถอดนี่นะครับ เหลี่ยมเบอร์4นะครับ แต่เครื่องนี้ผมถอดล้างไปตะกี้นะครับ ก็เลยใส่เข้าไปใหม่นะครับ เพื่อจะถ่าย คลิปให้ดูนะครับ ถอดออกมา ปิดก๊อกน้ำมันไว้ครับ เราก็จะ เอียงเครื่องนิดนึงครับ อย่างนี้นะครับ ก็ถอดสายน้ำมันออกนะครับ สายน้ำมันออก นี่น้ำมันมันจะ ล้นออกมานะครับวางไงก็ได้นะครับ ให้น้ำมันมันรั่วนะครับ แล้วก็ถอด ฝาออก นะครับเวลาใส่นะครับลูกเร่งจะมี2ด้านนะครับ เห็นไหม จะมี2ด้านนะครับ อันนี้ นะครับ จะมี2ด้านใส่ให้ถูกนะครับถ้าใส่ไม่ถูกคันเร่งจะค้างนะครับ ให้เอาด้านนี้นะครับ เนี่ย ด้านนี้ จำง่ายๆครับรอยสั้นๆกับรอยยาวนะครับนี่จำง่ายๆครับภาษาบ้านๆนะครับ นี่ เอารอยสั้นนะครับ ให้ตรงกับด้าน ปรับ ตั้งเร่งนะครับน็อตตัวนี้ ปรับตั้งเดินเบานะครับตัวนี้ นี่ฮะให้ตรงอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับถ้าเราใส่อย่างนี้นะครับ คันเร่งเร่งไม่ได้นะครับคันเร่งค้างสตาร์ทเครื่องขึ้นนี่ค้างเลยนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับผิดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะครับ แล้วก็จะถอดก๊อกน้ำมันนะครับ ถอดก๊อกน้ำมันออกมานะครับ ถอด2ตัวนะครับ ก็คือถ้าเราเปิดน้ำมันมาแล้ว เปิดน้ำมัน มาแล้วก็ เปิดก้นคาบูนะครับไม่มีน้ำมันลงมานะครับมันจะมีอยู่ ลูกยางตัวนี้กับไส้กรองตัวนี้นะครับนี่ที่มันจะตันนะครับ ไส้กรองมันลูกยางมันจะบวมน้ำมันนะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อยู่ในนี้นะฮะน็อต2ตัว อันนี้จะเป็นกรองน้ำมันครับ อยู่ในนี้ ฮะ บางทีมีฝุ่นมีเศษนะครับ เนี่ยมันจะติดอยู่ในนี้ต้องเอาลมเป่าออกครับมันจะเป็นไส้กรองนะครับ มันจะดักตะกอนนะครับไม่ให้ลงก้นคาบูนะครับถ้าตัวนี้ตันนะครับน้ำมันจะไม่ลงมา ถ้วยคาบูนะครับทำให้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ยแต่ทีนี้เราเช็คแล้วน้ำมันมันลงมานะครับ เดี๋ยวจะเปิดยางให้ดูนะครับยางมันเป็นหน้าตายังไงครับ นี่ ขันออกมา ถ้าน้ำมันมันไม่ไหลนะครับยางมันจะบวมนะครับ ยางก็จะมีขายนะครับ ก๊อกน้ำมัน 411 นี่ฮะ เห็นไหมครับ เนี่ยรูเนี่ยมันจะ ยางมันจะบวมแล้วมันจะปิดรูแล้วน้ำมันจะไม่ไหลนะครับ
โอ้ย คือว่า กึกกักกึกกักกัก จับคือ
แป๊บนึงครับแป๊บนึง ผมก็ใส่ก๊อกนะฮะใส่กับคืนนะฮะ จะใส่ จะมีแหวนนะครับเนี่ยใส่ลูกยางมาแล้วแล้วก็ใส่ก๊อกอย่างนี้นะครับ แล้วก็แหวนนะครับ ใส่แหวนเข้าไปนะครับด้านไหนก็ได้นะครับเหมือนกันนะครับ อย่างนี้นะครับ เนี่ยมันจะมี ร่องอยู่นะครับ บังคับนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ เป็นรอยนะครับล็อกนะครับ เนี่ยอย่างนี้แล้วก็ ขันน็อต ใช้น็อตเข้าไปนะครับ จับนะครับจับไว้นะครับให้แหวนมันปิ้นออกมานะครับ แล้วก็ขันพอตึงๆมือพอนะครับ ตึงๆมือพอครับ แล้วก็ลองเปิดดูครับ เปิดดูครับ ในลักษณะนี้คือปิดนะครับอันนี้คือเปิดนะครับ เสร็จนะครับในการเช็คก๊อกน้ำมันนะครับเช็คยางนะครับ แล้วก็ ขั้นตอนไปก็คือเปิด ก้นถ้วยคาบูนะครับ บางเครื่องก็จะ ยางตัวนี้บวมนะครับ ยางในก๊อกน้ำมันบวมนะครับน้ำมันไม่ลงก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ นี่เปิดออกมา ฟุบนะครับจะเจออย่างนี้นะครับ ลูกลอยนะครับเอาลูกลอยออก นี่ เครื่องนี้ที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ นมหนูน้ำมันตัวนี้นะครับ มันตันนะครับ มันตัน นะครับแล้วก็ ถอดออกมาก็ได้ครับ นี่นะครับ เราก็จะใช้ ไขควงแบนนะครับ ขันออกมานะครับ ขันออกมา นี่ครับ นะอย่างนี้ จะเห็น ส่องดูนะครับ ส่องใส่ไฟใส่ อะไรดูนะครับ มันไม่ทะลุนะครับเราก็จะ ใช้ลวด นะครับ แหย่เข้าไปนะครับแหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็หมุนๆครับ แล้วก็จะล้างนะครับล้างทำความสะอาดเป่านะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ มาใส่คืนนะครับ คืนเข้าไป คืนเข้าไปอย่างนี้นะ อันนี้คือผมล้างแล้วนะครับตัวนี้ ขันคืนเข้าไปพอตึงมือครับ เราจะใส่เข็มน้ำมันครับ แหย่เข้าไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ ค่อยๆวางลงไปครับ เอาสลักมาใส่ครับ อย่างนี้ครับ นะ ลูกลอยครับ ต่อไปลูกลอยครับ จะมีใส่ให้ถูกนะครับมันจะมีด้านสองด้านนี้ครับ ด้านนี้มันจะเรียบนะครับ ด้านนี้มันจะมีร่องลงไปอย่างนี้ครับก็คือมันจะเข้า บ่านี้พอดีนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ นะ อย่างนี้นะครับ ใส่ฝาถ้วยคาบูนะครับก้นกระบูเข้าไป เขย่าหน่อยหนึ่ง ขนาดเข้าไปนะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือ นมหนู มันตันนะครับ มันเหนียวน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ลูกค้า ไม่ได้ใช้งานครับ วางเครื่องไว้นะครับ แล้วไม่ได้ปล่อยน้ำมันออกนะครับ เหนียวเป็นตังเมเลยนะครับ ก็คือถ้าเราใช้งานแล้วเราจะ พักเครื่องนะครับ ไม่ได้ใช้เอาเครื่องวางไว้นะครับ เราปิดก๊อกน้ำมันนะครับ ปิดก๊อกน้ำมันแล้วก็เปิด น้ำมันก้นคาบูออกให้หมดนะครับ เปิดก้นตัวนี้นะครับ เปิดออกให้หมดนะครับ ไม่งั้นน้ำมันมันจะขังอยู่ในนี้นะครับ มันทำให้ นมหนูน้ำมันนะครับ เข็มน้ำมันนี้ มันเหนียวครับ เหนียวออโต้ลูปนะครับ เหนียวน้ำมันนะครับ น้ำมันมันเน่านะครับ มันก็เลยสตาร์ทไม่ติดนะครับ เพราะน้ำมันไม่ลงนะครับ แล้วก็ใส่ ก๊อกน้ำมันเข้าไปนะครับ อย่าลืมนะครับ มีปะเก็นนะครับ บางตัวก็จะเป็นปะเก็นยางสีดำนะครับ เข้าไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ได้ใช้งานเครื่องนะครับ อย่าลืมเอาน้ำมันออกจากก้นคาบูนะครับ ครั้งต่อไปจะเปิดใช้มันจะได้ไม่ต้องไปหาช่างให้ล้างนะครับ ปิดก๊อกตัวนี้นะครับ แล้วก็เปิดน้ำมันออกนะครับ ทีนี้ อีก ขั้นตอนหนึ่งนะครับ ต้องเอาไฟ ส่องลงไปในลีดนะครับ แผ่นลีดนะครับ ถ้าแผ่นลีดแตกนะครับ อาการมันจะสตาร์ทไม่ติด หรือติดยากนะครับ เบาเครื่องไม่อยู่นะครับ ตัวนี้ บางทีก็สตาร์ทติด บางทีก็สตาร์ทไม่ติด แล้วก็ จะเบาเครื่องไม่อยู่นะครับ แผ่นลีดตัวนี้นะครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้จะเป็นของใหม่นะครับผม <coughs> นี่ฮะ แผ่นลีดตัวนี้มันจะแตกครับ เนี่ยมันจะแตก มันจะชอบแตกครับ ถ้ารุ่น 411 นะครับ ตัวนี้จะอาการสตาร์ทติดยาก บางทีก็ไม่ติดเลย ติดแล้วก็เบาไม่ค่อยอยู่นะครับ ตัวนี้ครับ ลีดตัวนี้ เราถอดคาบูออกมาแล้วก็ดูด้วยครับ นี่นะ จะเอาไฟส่องดูนะครับ ไม่ต้องถอดครับ เราส่องดูนะครับ ส่องดูนะครับ ส่องดูในรูนี้นะครับเราจะเห็นเลยนะครับถ้ามันแตกนะครับจะเห็นเลย เห็นเป็นรอยแหว่งนะครับเราก็ต้องถอดเปลี่ยนใหม่นะครับอันนี้ไม่แตกนะครับ เราก็จะใส่เข้าไป ใส่ลูกเร่งก็ใส่ให้ถูกครับ อย่างนี้คือถูกนะครับ อย่างนี้ผิดนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวครับรถ ผ่านมา แล้วอีกกรณีหนึ่งนะครับเครื่องสตาร์ทติดนะครับแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับ <coughs> สตาร์ทติดแต่เร่งไม่ขึ้นนะครับเข็มเร่งมันหลุดนะครับ กิ๊บล็อกข้างในนี้มันหลุดนะครับ เราจะเห็นเลยว่าเข็มเร่งมันหลุดนะครับถอดลูกเร่งออกมานะครับเข็มเร่งมันจะติดอยู่ข้างในนี้นะครับ อาการสตาร์ทแล้วเร่งไม่ขึ้นนะครับ เข็มเร่งมันหลุดนะครับ นี่เดี๋ยวจะถอดให้ดูก็ได้ครับมันเป็นอย่างนี้ เนี่ย เห็นนะครับกิ๊บล็อก กิ๊บล็อกตัวนี้นะครับกิ๊บล็อกตัวนี้มันหลุดนะครับ มันจะปกติจะใส่อยู่ล็อกกลางนะครับใส่อยู่ล็อกกลางนะครับ เนี่ยกิ๊บล็อกตัวนี้มันหลุดมันทำให้ สตาร์ทติดแต่เร่งไม่ได้นะครับ มันจะมีแหวนรอง บนล่างอย่างละตัวครับ วิธีใส่นะครับ แล้วก็หย่อนเข้าไปอย่างนี้ครับ ก็ใส่ ตัวล็อกเข้าไป เนี่ยอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ ใส่สายเข้าไป ใส่ลูกเร่งเข้าไป ตัวนี้ต้องแน่นหน่อยนะครับไม่งั้นใช้งานไปนะครับมันจะ ชอบคายออกมา ก็ ตอนใส่ก็ใส่สายนะครับสวมสายน้ำมันเข้าไปก่อน อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ใส่น็อตครับ ไล่ให้ลงก่อนนะครับแล้วก็มาขันตึงนะครับ อย่างนี้ครับ จับเครื่องตั้งขึ้น แล้วก็ เปิดก๊อกน้ำมันครับ นี่ก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ก็ เปิดโช้คนี่เปิดโช้คนะครับกดสวิตช์นะครับ สตาร์ทดูครับ ถ้ามันเหมือนจะติดอย่างนี้นะครับ เปิดโช้คขึ้นนะครับ ต้อง เร่งหน่อยครับ กดดับเครื่องก่อนครับ กดดับเครื่องครับ นี่คือนี้ได้แล้วนะครับ ถ้าเป็นเหมือนตะกี้นี่ก็ กำคันเร่งช่วยนิดนึงนะครับ เราจะใส่ฝาครอบคาบูคืนเข้าไปครับ นี่คือ วิธีเช็คเบื้องต้นก็ประมาณนี้ครับ เช็คไฟนะครับแล้วก็เช็คน้ำมันนะครับ ถ้า น้ำมันมาไฟมาก็ถอดคาบูนะครับรุ่นนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ลม หนูน้ำมันมันชอบตันนะครับ สกปรกนะครับ แล้วก็ มันจะเหนียวนะครับน้ำมันที่เราผสมนะครับ ใส่กรองเข้าไปอย่างนี้ครับ ใส่ฝาครอบ แค่นี้ครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ง่ายๆครับ แก้ไขเองได้ ครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ชมครับผม สวัสดีครับ